สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสอนการเปิดบิลย้อนหลังนะคะ อาจจะใช้ในกรณีที่ทางคลินิกอะค่ะบันทึก รายการการขายไม่ทันภายในวันนั้นนะคะ อาจจะมีเคสเข้ามาเยอะนะคะ ก็วันถัดมาค่อยมาลงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เข้ามาที่ การสร้างรายการขายนะคะ เมนูรายการขายเนาะ ก็กดบวก ป้อนชื่อลูกค้านะคะ จะเป็นคุณ สิริน ทีนี้ค่ะเราก็เลือกรายการตามปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการตรวจรายการคอร์สรายการยาต่างๆนะคะ คอร์สตัวนี้นะคะจะเป็น Spa เดี๋ยวเลือกขายเป็นรายการ Spa หน้านะคะ จำนวน 10 ครั้ง
โล
ทีนี้นะคะการเปิดย้อนหลัง
อิหยังล่ะ
นะคะ ก็คือให้เราเลือกวันที่มุมขวาบนนะคะ
กินอะไรคะ
ตัวนี้ เราสามารถเลือกไป
ออมสินกำลังอัดคลิปอยู่
วันต่างๆได้เลยนะคะ
ซื้อมาฝากออมสินโล
ที่ เราต้องการลงอันนี้จะย้อนไปวันที่ 9 มีนา เราก็กดเลือกได้เลย จากนั้นก็กดบันทึกนะคะ
เป็นดีเจ เป็นดีเจอยู่
กดบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
นาน
ทีนี้ค่ะรายการขายของเรานะคะ ก็ให้เราเลือกไปดูที่วันที่ 9 ที่เราเลือกทำรายการไว้นะคะ ก็จะเจอรายการ ย้อนหลังค่ะ
ไปกินอะไรนะ
จากนั้นนะคะก็ให้กดสร้างใบแจ้งหนี้ได้เลย
โอ้ยหาเรื่องเลยแฮงว่ามีเงินมีคำอยู่
ใบแจ้งหนี้ก็
โอ้ยสิถือเลข
เหมือนเดิมนะคะ ย้อนไปวันที่ 9 ที่เราได้เลือกไว้
จะพาไปซื้ออยู่
สถานะก็จะขึ้นว่าค้างชำระ จากนั้นเราก็สามารถรับชำระได้ตามปกติเลยนะคะ ชำระรูปแบบไหน ชำระเต็ม วางมัดจำหรือผ่อนชำระ รวมถึงช่องทางการชำระนะคะ ตัวนี้ ทีนี้นะคะ ในการชำระค่ะ ในการชำระนะคะ ระบบค่ะ จะให้เลือกวันที่นะคะ ว่าจะใช้วันที่ปัจจุบัน วันที่ที่ทำรายการวันที่ปัจจุบัน หรือจะใช้วันที่ย้อนหลังที่เราได้ทำรายการย้อนหลังไปนะคะ ก็คือวันที่ 9 อยากได้วันไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลย อันนี้เราจะรับชำระเป็นวันที่ 9 ภายในวันนั้นนะคะ กดยืนยัน ทีนี้ใบเสร็จนะคะ ก็จะย้อนไปอย่างวันที่ 9 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ต่อมาก็จะเป็นการดูรายงานนะคะ ก็สามารถเช็คได้เลยนะคะ ตัวนี้วันที่ 9 อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาอยู่โชว์ที่รายงานนะคะว่ามีลูกค้าท่านไหน ประมาณนี้นะคะ จะประมาณนี้นะคะในขั้นตอนการเปิดบิลย้อนหลังนะคะ ในวันที่เราอาจจะทำรายการไม่ทันภายในวันวันนั้นนะก็สามารถเปิดย้อนหลังได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ